เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร KamonWay ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกหนึ่งรอบนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินให้ Fairy Tail อย่างไรให้ถูกกว่าการซื้อในเกมนะครับผมคือวิธีนี้เนี่ยมันถูกกว่าแบบโอ้โหเกิน 10% นะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่แบบจะเติมเยอะๆหรือว่าเติมคุ้มๆเนี่ยแนะนำให้ใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะผมว่าในเกมเนี่ยนะครับในการเติมเงินของเรานะครับผมก็เติม1ครั้งนะครับผมสมมติเอา150 บาทก็ได้นะครับผมเราจะได้จำนวนเท่ากับ300 เพชรบวกกับ7เพชรนะครับผมก็คือรวมเป็น307นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้เงินมาอีกนิดนึงประมาณ 6,000 นะครับนี่คือ150 บาทนะฮะถ้าเป็นแบบเติมเยอะๆเลยเช่น 3,450 อย่างเงี้ยจะได้เป็น 6,900 เพชรบวก230 เพชรนะครับผมแล้วก็เงินอีกประมาณแสนกว่านะครับแต่นะครับผมมาดูที่วิธีการเติมที่ผมจะแนะนำนะครับวิธีการเติมที่ผมจะแนะนำก็คือการเติมผ่านบัตร Garena นั่นเองนะครับผมเพราะอันนี้เป็นการเติมโดยตรงกับบริษัทนะครับมันเลยได้ค่อนข้างถูกกว่าเติมผ่านแอปมือถือเพราะมันต้องไปหักกับ Google หักกับ Apple อีกนะฮะดังนั้นบริษัทเขาก็เลยจะให้แบบให้ของได้มากกว่านะครับผม ซึ่งถ้าเราเติมบัตร Garena อย่างเงี้ยนะครับผม150 ปกติเนี่ยเราจะได้แค่เท่าไหร่เอง150 ปกติเราจะได้แค่300 เพชรเองนะครับผม307 เพชรนะฮะก็ตีว่าเพชรละ 0.49 บาทนะครับผมแต่ ถ้าเราเติมด้วยบัตร Garena นะครับผมเราจะได้ถึง352 เพชรนะครับผมเรียกว่าได้เพชรเยอะขึ้นสูงถึง 14% เลยนะครับเยอะมากนะครับผมหรือว่าถ้าเติมแบบ 1,000 อย่างเงี้ยนะครับผม 1,000 ในร้านค้าขายเพชรของเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,100 บวก 55 ก็เป็น 2,155 เพชรนะครับผมแต่ถ้าเราเติม 1,000 บาทด้วย Garena เนี่ยนะครับผมเราจะได้เพชรสูงถึง 2,364 เพชรนะครับผมแล้วยังไม่พอนะผมถ้าเติมผ่านเว็บของเทพทูนะผมซึ่งเป็นเว็บขายบัตรเติมเงินออนไลน์เนี่ยจะได้ส่วนลดอีก10 บาทนะผมก็คือจ่าย 990 นะผมได้ถึง 2,300 เพชรนะครับคือเรียกว่าเหลือเพชรละ 0.42 บาทแค่นั้นเองครับผมคือถูกมากครับผมถูกกว่าการเติมผ่านหน้าตัวเกมเยอะเลยนะครับผมดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินผ่านเว็บเทพทูกันนะครับผมในการเข้าเว็บเทพทูนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมคือถ้าเข้าผ่านลิงก์นี้นะครับผมก็จะเข้าเว็บได้เทพทูได้ปกตินะครับผมแล้วก็นะครับเงินค่าเติมส่วนหนึ่งนะครับผมจะให้ค่าขนมผมด้วยนะผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะเติมผ่านลิงก์นี้หรือไม่เติมผ่านลิงก์นี้เข้าเว็บโดยตรงอะไรก็ตามนะผมส่วนลดก็ยังได้เท่าเดิมอยู่นะครับคือตัวเทพทูปกติเขามีส่วนลดอยู่ 1% อยู่แล้วนะครับผมแต่แค่เติมผ่านลิงก์นี้ผมจะได้ค่าขนมจากทางเทพทูเพิ่มแค่นั้นเองครับผมโดยคนที่เติมเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มนะผมก็คือได้ราคาเท่าเดิมนั่นแหละนะครับแค่เป็นการสนับสนุนช่องผมแค่นั้นเองนะครับก็บอกไว้ก่อนนะผมเผื่อใครสงสัยว่าเอ้ยมีอะไรหรือเปล่าได้ส่วนลดน้อยลงหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมก็คือได้ส่วนลดเท่าเดิมแหละนะครับแค่ทางเทพทูเขาจะให้ค่าขนมผมแค่นั้นเองนะฮะเมื่อกดลิงก์เข้ามานะครับผมเมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผมก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ Garena นะครับผมก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับผมก็จะมีบัตรเติมเงินนะครับบัตรเนี่ยก็จะได้ส่วนลด 1% ตามที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็ได้เชลเพิ่ม 10% ด้วยนะครับผมจะเติมเงินค่ายเกม Garena ได้ทั้งหมดนะครับผม ROV Free Fire FIFA นะครับผม Fairy Tail ได้หมดเลยนะครับก็สมมุติผมเติม100แล้วกันนะผม เติม100เนี่ยก็จะได้ส่วนลด1บาทใช่ไหมเพราะมันลดไป 1% นะครับผมแต่ถ้าเติม1,000ก็จะได้ส่วนลด10บาทนะครับผมก็ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ได้แต้มเยอะกว่าด้วยนะครับสมมติเราซื้อ100บาทนะผมก็กด100บาทเข้าไปกดใส่ตะกร้าครับผมปุ๊บจะเห็นว่าตรงขวาบนนะครับผมจะขึ้นเลข1มานะครับผมก็ถ้าเราแบบซื้อของเสร็จแล้วปุ๊บก็กดตรงนี้ครับผมนี่ครับกดออกมาปุ๊บมันจะบอกว่าเอ้ยเราเลือกอะไรไปบ้างนะผมแล้วก็วิธีการซื้อนะครับผมก็เลือกว่าโอนธนาคารนะครับเพราะมันถูกสุดแล้วนะผมดู True Wallet เนี่ยมันจะคิดราคาเต็มแถมบัตรเครดิตเกินด้วยนะฮะก็กดโอนธนาคารไปนะผมแล้วก็ตรงนี้มันจะบอกว่าให้เราตรวจสอบดีๆนะครับผมเพราะเวลาเขาส่งตัวเลขมาเนี่ยเราต้องโอนเลขให้มันเป็นจุดทศนิยมที่ถูกต้องนะครับผมเพราะเขาดูที่ทศนิยมนะครับผมและตรงนี้เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับเพราะเวลาเราได้บัตรเนี่ยมันจะส่งเข้าอีเมลเรากับอีกอันนึงก็คือขึ้นในหน้าเว็บนี้นะผมมันจะเป็น2ชั้นไงเผื่อหน้าเว็บนี้เราเผลอปิดไปอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยก็ไปดูในอีเมลของเราได้นะครับตรงนี้ก็ใส่เมลของเราไปนะครับตรงนี้ก็บอกอีกรอบหนึ่งนะว่าโอนให้มันตรงจุดทศนิยมนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมก็เช็คดูด้านซ้ายมือนะครับผมว่าเอ้ยได้ส่วนลดไปกี่บาทแล้วก็ตรงนี้มีสนับสนุนKamonWayนะครับผมเป็นเลข10หัวใจนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้10บาทนะครับผมเขาให้มาเป็นหัวใจเฉยๆนะครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะฮะขอแค่ขึ้นสนับสนุนตรงนี้ก็พอนะครับผมถ้ายังไม่ขึ้นสนับสนุนนะผมรบกวนกดลิงก์ของเทพทูKamonWayอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีเลขนะครับผม 98.98 เนี่ยคืออันนี้เลข2ตัวท้ายเนี่ยมันจะเป็นเลขที่เอาไว้ยืนยันนะผมว่าเราคือคนคนนี้ที่สั่งซื้อมาในตอนนี้นะครับผมพอถึงตรงนี้นะผมก็มีเวลาโอนเงินเข้าไปครึ่งชั่วโมงนะครับก็โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะมีวิธีการโอนตามด้านล่างเลยครับผมมีพร้อมเพย์มีกสิกรอะไรพวกนี้นะผมแนะนำให้โอนผ่านกสิกรก็ดีนะครับมันจะได้ไวกสิกรกรุงเทพอะไรเงี้ยของไทยพาณิชย์กับกรุงไทยจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมก็โอนเงินเข้าไปได้เลยอย่าลืมนะครับตอนโอนเงินต้องเป๊ะนะครับผมถ้าไม่เป๊ะต้องไปติดต่อทาง inbox ของเทพทูที่เพจเทพทูเองนะครับผมว่าเราโอนไปแล้วโอนใส่เลขทศนิยมผิดเนี่ยเดี๋ยวเขาแก้ให้ได้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะมีติดต่อ support ได้24ชั่วโมงนะครับเมื่อเติมเงินเสร็จนะครับผมมันก็จะหมุนแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเอารหัสมาให้เรานะครับโอเคเมื่อได้รหัสบัตร Garena มาแล้วนะครับผมก็ไปเข้าเว็บเติมเกม .com นะครับผมเป็นเว็บเติมเงินของ Garena เองนะครับผมชื่อเว็บเติมเกม .com/app นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับก็มาถึงนะผมก็เลือกเกมของเรานะผมอย่างผมเนี่ยจะเติม Fairy Tail อย่างเงี้ยนะผมก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับพอกดตรงนี้ปุ๊บจะมีหน้าล็อกอินครับผมก็ถ้าใครใช้บัญชี Garena ก็ใช้ Garena นะผมถ้าใครล็อกอินด้วย Facebook ก็ใช้ Facebook นะครับเมื่อล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับผมก็ให้กดตรงนี้นะฮะตรงบัตร Garena ที่มีรูปใกล้ๆเซเว่นอยู่นะครับผมแล้วเราก็ไปเอารหัสบัตร Garena ที่เราได้เมื่อกี้มาใส่นะครับถ้าของเว็บเทพทูมันคือรหัสตัวด้านบนนะครับผมมันจะให้รหัส2บรรทัดมานะผมรหัสด้านบนนะอันที่เป็นด้านบนนะผมแล้วก็กดยืนยันครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้เพชรมา233เพชรนะครับเห็นไหมครับว่ามันง่ายนะครับผมก็ปุ๊บสั่งปุ๊บโอนเงินเสร็จเอามาใส่ที่เว็บเติมเกม .com นะฮะก็เสร็จเลยนะครับผมสำหรับการเติมบัตรนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับพอมาถึงในเกมนะผมก็กดเข้าไปดูร้านค้านะครับผมจะเห็นว่าเพชรเราเข้ามาแล้วนะครับผม 233 เพชรนะครับผมถ้าเทียบกับถ้าเติมเงิน100เนี่ยเห็นไหมจะได้แค่200เองนะครับคือจะเห็นว่าการเติมเงินด้วยบัตร Garena นะผมมันถูกกว่านะผมได้เพชรเยอะกว่าเยอะมากครับผมอย่างต่ำๆก็คือ 10% ขึ้นไปนะครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกครับผมเพราะเราได้ทั้งส่วนลดของตัวบัตร Garena เอง 1% จากทางเทพทูนะผมแล้วก็ได้ตัวโบนัสจากการเติมเงินผ่านบัตร Garena ตรงๆอีก10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็อันนี้เหมาะกับคนที่จะเติมเงินเยอะๆนะผมแต่ถ้าใครแบบเติมน้อยๆเอาสะดวกก็จะเติมในมือถือเหมือนเดิมก็ไม่ว่ากันนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ